สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะวิเคราะห์ดาวเกตนะคะที่ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยนะคะในวันที่ 9 สิงหาคม 2565 เวลา 04:46 น.นะคะ เรามาดูกันว่าในแต่ละราศีเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าในแต่ละราศีเนี่ยในราศีมังกรเนี่ยเขาก็จะเป็นเรือนอะไรของเขาอะนะคะซึ่งมันแตกต่างกันไปนั่นเองอะนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสุดท้ายนะคะจะพูดถึง3ราศีคือราศีมังกรราศีกุมและก็ราศีมีนนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูก่อนว่าดาวเกตเนี่ยเป็นดาว แห่งอะไร เป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นดาวที่บ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับ นักบวช เป็นดาวแห่งสัมผัสที่6 Sixth Sense นะคะอันนี้ก็คือเป็นความหมายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทีนี้ ความหมายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือดาวเกตนั่นเองนะคะดาวเกตเนี่ยเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ในเรือนราศีมังกรเนี่ย สำหรับคนลัคนาราศีมังกรก็คือกุมลักเลยนะคะกุมลักเลยดาวเกตเข้ามาร่วมกุมลักร่วมกับดาวเสาร์ คนราศีมังกรเนี่ยเจอละก็คือ มีความ คิดมากนะคะคิดมากอารมณ์จะ แปรปรวนหน่อย มีความวิตกกังวลสูง มีความเครียด ง่ายนะคะแล้วก็จิตตกได้ง่ายนะคะเพราะว่าคิดมากนะคะ แล้วก็ความคิดของคุณเนี่ยบางทีอาจจะตรงก็ได้ไม่ตรงก็ได้ถูกก็ได้ไม่ถูกก็ได้เนี่ยนะคะเพราะว่าคิดมากจิตมันยังไม่ค่อยนิ่ง แนะนำนะคะแนะนำก็คือ ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานะคะทำบุญบ่อยๆให้จิตมันไม่ฟุ้งให้จิตมันคิดไปในทางที่ดีทางกุศลทางแบบไม่เครียดนะคะคิดบวกแล้วคุณก็จะ สบายใจมากขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คิดมากแล้วก็มีความเครียดอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในชีวิตได้ด้วยเช่นกันนะคะเสากุมนะคะ มันก็จะสามารถแปรเปลี่ยนอะไรได้หมดนะคะก็คุณจะต้อง พยายาม ง่ายๆก็คือ บางทีเราก็หันมาดูแลตัวเองมากหน่อยนะคะพอเข้าสู่เรือนตนุนะคะเรือน ตัวเราเนี่ยนะคะก็จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้ มีความ หลากหลายมากขึ้นแล้วคุณก็อาจจะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นง่ายๆก็คือหาเวลาพักผ่อนนะคะให้ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ ไปท่องเที่ยวถ้ากลัวแบบเกี่ยวกับเรื่องโควิดอะไรเงี้ยคุณก็เที่ยวในที่ธรรมชาตินะคะ ไปสถานที่ที่ผ่อนคลายไม่ได้มีคนพลุกพล่านเนี่ยอย่างนั้นก็ดีอาจจะไปเที่ยวใน ป่าเขาภูเขามากหน่อยหรือใกล้ชิดกับทะเลหรือแม่น้ำอย่างเงี้ยนะคะนั่งริมแม่น้ำริมลำธารอย่างเงี้ยสักชั่วโมง2ชั่วโมงผ่อนคลายอ่านหนังสือไปด้วยเนี่ยจิตใจคุณก็จะมีความสุขแล้วนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะทำแบบนี้ก็ดีหาอะไรที่ให้ตัวเองมีความผ่อนคลายความสุขก็จะดีนะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีกุม คนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะดาวเกตเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนวินาศนะคะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยนะคะแน่นอนเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีเรื่องเสียหายหรือเรื่องที่ คุณสูญเสียหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มัน ไม่ดีนะคะ เสื่อมเสียหรือวินาศนะคะทำให้เราเสียหายได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ดาวเกตเข้าสู่เดือนนี้ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ อาจจะต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะช่วยเหลือเรานะคะไม่ให้เกิดความสูญเสียเสียหายมากอย่างเงี้ยได้นะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่ มีอุปสรรคมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยเกิดความสูญเสียอยู่แล้วเนี่ยคุณไหว้พระขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณเนี่ยก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีและเขาก็อาจจะช่วยคลี่คลายปัญหาของคุณได้ด้วยแล้วก็ช่วยเหลือคุณได้ดีด้วยนะคะก็ลองทำดูนะคะ เพราะแต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกันนะคะก็ลองดู ทีนี้ราศีสุดท้ายเนี่ยดาวเกตเข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยนะคะแล้วก็เจอดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนลาภะก็คือราศีมีนนั่นเองนะคะ คนลัคนาราศีมีนเนี่ยก็เป็นในลักษณะที่ว่า ลาภผลเนี่ยนะคะของคุณเนี่ยนะคะที่ว่า มีมาหรือได้มาเนี่ยนะคะคุณอาจจะได้ลาภผล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือได้ด้วยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจจะอำนวยอวยพรให้คุณได้ลาภผลในสิ่งที่คุณต้องการซึ่งบางทีมันอาจจะมีปัญหาหรือติดขัดบ้างแต่ว่าลาภผลของคุณเนี่ย ได้แน่นอนนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีความติดขัดมีปัญหามีอุปสรรคบ้างนะคะแต่ว่า มันอาจจะได้ง่ายขึ้นหรือรวดเร็วขึ้นหรือดีขึ้นมากขึ้น เมื่อดาวเกตเข้าไปเนี่ยคุณขอพรนะคะคุณต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากเทวดาที่คุ้มครองคุณเนี่ยนะคะไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาบ่อยๆแล้วกรวดน้ำให้เทวดาที่คุ้มครองคุณนะคะเทวดาที่รักษาตัวตนของคุณเนี่ยนะคะให้เขาอำนวยอวยพรช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวัง หรือโชคลาภหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะที่คุณคาดหวังได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ จะดีแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะได้เจอมิตรสหายได้เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะเป็นคนต่างชาติได้ด้วยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเป็นมิตรที่สูงอายุหน่อยอย่างเงี้ย ได้นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะโชคดีในลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ดาวเกตที่โคจรเข้าสู่ ราศีมังกรแล้วเจอดาวเสาร์ในราศีต่างๆก็จะออกเป็นในแนวนี้นะคะก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสติในการใช้ชีวิตสรุปก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ให้คุณหมั่นทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์เนี่ยนะคะทำบุญไหว้พระสวดมนต์ที่สำคัญตัวเราต้องเป็นคนดีด้วยนะคะถือศีลห้าให้ครบๆนะคะมันไม่ได้ยากนะคะอาจจะยากใน ข้อที่ยากที่สุดเนี่ยข้อ4นะคะข้อ4ก็คือ มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการโกหกอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการที่ว่าอย่าประชดประชัน อย่าพูดอะไรที่ เหมือนกับ ทำให้คนอื่น เสียหาย ไม่พูดอะไรที่ไปล่วงเกินคนอื่นอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องระมัดระวังคำพูดของเราอันเนี้ยสำคัญเผลอไม่ได้เผลอก็จะผิดได้นะคะแล้วก็ อย่าพูดแบบบางทีมันชอบพูดเล่นนะ พูดอำชอบแกล้งอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยมันจะยาก <laughs> นะคะก็ฝากไว้นะคะขอให้ทุกท่านมีสติในการใช้ชีวิตนะคะซึ่งมันอาจจะดูแล้วโอ้โหมันทำไมไม่มีความสุขเลยต้องระวังทุกอย่างเงี้ยแต่ใช้ชีวิตแบบพอดีพอดีอะค่ะแบบทางสายกลางนะคะแต่ก็อย่าลืมช่วงนี้เป็นช่วงที่ปฏิบัติได้อะจะให้คุณนะคะไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาทำบุญบ่อยๆ อุทิศให้เทวดาของเรานะคะและเขาก็จะอำนวยอวยพรแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ